โอเคอ่ะ ไปเนาะพร้อมเนาะ ห้าสี่สามสองก่อนอื่นให้ทุกคนอ่าสวัสดีแล้วก็แนะนำตัวหน่อยครับ
เอาได้ครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากลาปุยเดอะซีรีส์ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับผม
ลาปุยเดอะซีรีส์ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
จ้ะ เริ่มจาก
ครับผมพีนะครับรับบทเป็นพัดครับ
ครับ
ครับผมไตเติ้ลระบบแสงใต้ครับ
ครับผมเสือครับรับบทเป็นแสงเทียนครับครับผมคอปเตอร์ครับรับบทเป็นลมกดครับ
ครับ ความรู้สึกวันนี้จาก fan meet เพื่อมาดู อี พี เจ็ดกันเนาะ อี พี ที่ผ่านมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นยังไงบ้างเอ่ยกระแสตอบรับดีมากกับลาปุยครับผมลูก
ดีมากๆเลย ผมจะไปที่ไหนจะพูดตลอดว่า ภูมิใจเหมือนพวกเราก็หายเหนื่อยไปด้วยในตัว
จริง
เพราะว่าอย่าง อี พี แรกเปิดมาเนี่ย อันดับต่ำกว่า ยี่สิบ อีกฮะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสูงขึ้นมาทุก อี พี เลยก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยแทนนักแสดงกับทีมงานคนอื่นๆด้วยครับ
ใช่
เสือลูก
สำหรับตัวเสือก็รู้สึกว่าแบบมันเกินคาดกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยแบบไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีวันนี้ก็
อืมใช่ใช่ครับ ใช่
อยากขอบคุณทุกๆคนที่แบบคอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจซีรีส์เรามาโดยตลอดครับ
อืมใช่ครับ
อย่างวันนี้มาเหมือนกับจัด fan meet สำหรับ
ครับ
อี พี เจ็ดเนาะความพิเศษมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับวันวันนี้อีกอีกเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นอีกครั้งแล้วกันที่ที่ได้มาดูในโรงภาพยนตร์นะครับ
อีกครั้งหนึ่ง ครับ
นอกจากวันเทสคอนก็วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่จะไม่เหมือนกับทางช่องวัน แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แต่ว่าไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
ครับผม
อ่า
คือเราเราจะเสริมฉากพิเศษที่
ครับ
ถ้าฉากเนี้ยถูกฉายในจอใหญ่ มันจะพิเศษมากๆ เราก็เลยทำการจัด fan meet ในโรงภาพยนตร์ครั้งนี้ขึ้นมา
อืมครับ
มันมันมันพิเศษอะไรยังไงหลายคนว่าทำไมถึงเลือก อี พี เจ็ดมาเป็นเออจากในโรงจากใน fan meet อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ฮะ
ได้เออ
ก็
มันพิเศษยังไงคอปมันพิเศษยังไง
พิเศษยังไงเอาแบบไม่ spoil
เออไม่ spoil นะ
มันมันเกือบมีไข่ดาว มันจะเยอะกว่าธรรมดานิดนึง
จะมีใครนะคือพิเศษจะพิเศษ
อ๋อ
ครับ
คือทุกคนจะได้เห็นแหละความพิเศษอะไรอย่างนี้สำหรับ
ครับ ไม่ก็ก็ก็จริงๆเหมือนเราอยากแบบจัดกิจกรรม ร่วมกับแฟนๆมากกว่า เพราะว่าอย่างแบบ
ใช่
อี พี หนึ่งถึง อี พี เจ็ดเนี่ยเรายังไม่ได้เจอแฟนๆมากเท่าไหร่เท่าที่ควรครับ ก็ทางผู้จัดก็เห็นว่าเราก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกับแฟนคลับได้บ้างก็เลยจัด อี พี เจ็ด ขึ้นมาครับผม
ใช่เหมือนเป็นการขอบคุณด้วยที่ทุกคนพาเราไปสู่เทรนหนึ่งกันมาตลอด
ใช่ ครับ ใช่ครับ
หก อีพีที่ผ่านมาก็
ครับผม
เออ
วันนี้ก็เลยให้ทุกคนได้ดูเป็นแบบลงทะเบียนเลย
ใช่แบบมีไข่ดาว
อืมครับ
แบบพิเศษ
เพราะว่าพิเศษ
พอแล้ว อยากขยี้
ครับ
อ้าวไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
เห็นเห็นบรรยากาศโดยรอบยังไงบ้าง
พอแล้วพอแล้ว
ใช่ครับอืม
ครับความสำเร็จของลาปุยเนาะแฟนคลับแบบโอ้โหเยอะมากมากันแบบแน่นหนาเลย
ครับ ครับ
ครับก็ดีใจครับดีใจที่เห็นทุกๆคนมากันเยอะขนาดนี้
จริง
ครับ
ลงทะเบียนหนึ่งนาทีแรกเหมือน หนึ่งพันสองร้อย ที่ไปแล้วอะครับใช่แต่ว่าเรา
ใช่ครับ
อืม
รับแค่ห้าร้อยที่ก็ก็เสียดายเหมือนกัน
ใช่ครับ
พี่พี่
ทำ
ก็
อะลูกเห็นพลังแฟนคลับที่แบบมา support มาอะไรพวกเราเยอะขนาดนี้ทั้งที่แบบซีรีส์ยังไม่จบเลยอะไรเงี้ย
ก็ดีใจเหมือนกัน
จริง
ก็เรียกได้ว่าแบบถือว่าเป็นครั้งแรกของผม แล้วก็น่าจะของเพื่อนๆด้วยที่แบบว่ามีแรงแบบ support เยอะขนาดนี้ก็ ขอให้ทุกคนก็ support ซีรีส์เรื่องเราต่อไปนะครับ แล้วก็นักแสดงทั้ง สี่ คนหรือรวมถึงคนอื่นๆด้วย ฝากให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ทีมงานคนอื่นๆด้วยครับผม
ครับ
ครับผม
อย่างอย่างอย่างเทรนที่มันติดทั้งเทรนไทยเทรนโลกไปอะไรอย่างเงี้ยเสือเรายังไงบ้างแฟนคลับเขาแบบอยากติดเทรนตลอดเลยทั้งหนึ่ง
ครับผม อะไรนะครับ
อี พี ทุกเกือบทุก อี พี เลยที่ติดเทรนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเรามีความรู้สึกไงแฟนคลับเขา
ครับ
support เรานะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ ก็รู้สึกแบบ
เออ
ผมเหรอ ผมอังกฤษเหรอ มาแย่แล้ว
<laughs> เอา
<laughs> เป็นเติ้ลดีกว่าถ้าเป็นอังกฤษอะแบบอ่ะ
ช่วยกันช่วยกันอ่ะพี่พูดก่อนนะครับ
นิดหน่อยอ่ะกันไป
ก็
ครับ
thanks all fans เอ่อ all inter fan แล้วก็
ครับ
Thai fan ที่แบบคอย support เรามาตลอดนะครับผมก็นั่นแหละก็ขอบคุณมาก
อืม
ๆ จริงๆครับ
อืมครับผมก็ we really hope to um เขาเรียกว่า um further our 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 series to to become like not only Thailand trends but happens in the um
อ่า Another nation
uh in in inter international more like more country to support us and we hope to we will continue to become great actor ครับผมครับผมครับ
ครับ Yes.
อ่า
<laughs> ครับ
อ่ะได้ดูเดี๋ยวอี
ครับ
พี เจ็ดไปแล้ว อี พี ต่อต่อไปแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองยังไงบ้างเราจะมีแบบความพิเศษอะไรไหมสำหรับลาปุยครับ
โห เนี่ยก็ก็ที่เราแบบจัด อีพีเจ็ด
ครับ
มาก็เหมือนกับว่ามันเป็นแบบจุดเริ่มความ
จุดเริ่ม
แบบความเข้มข้นของเรื่องในแบบของลาปุยเลยเนาะ
ใช่ จาก อี พี เจ็ดนี้เป็นไข่ดาวใช่ไหมครับ อี พี แปดเก้า
อืม
สิบ สิบเอ็ด สิบสองจะเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรครับ
คอปเตอร์ยังไงลูก
เร็วมากไข่เจียว
ไข่ไข่เจียวไข่ อ่าอย่างน้อยตีเพิ่มให้เออ
อ่าตีเพิ่มเป็นไข่เจียวใส่เนยด้วย
ใส่เนยด้วยหอมเลยอะไรอ่ะ
ครับ แล้ว <laughs> ครับ
แล้วส่งมาเร็วมาก
<laughs> ครับผม
สำหรับ อี พี ที่เหลือต่อต่อไปมันจะยังไงลูกความสนุกสนานความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรา
คือ อืม
เราก็เราก็จะค่อยๆคลายปมแล้วคือเราเราปูปมกันมาเล็กๆน้อยๆเนาะจังหวะที่ผมโดนที่ผมโดนทุบหลังอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ก็อาจจะได้ได้คลายคลายความสงสัยที่แฟนคลับทุกคนสงสัยแล้วก็พูดในทุกๆ
ครับ
อี พี ที่ผ่านมามากขึ้นจนจนไปถึงตอนสุดท้ายก็อยากให้รอดูครับ
ใช่ครับ อืม
ใช่
ผมว่ามันจะมีปมเพิ่มนะ
อ่าเดี๋ยวรอดู
เออ
อ่าต้องมีได้ให้ด้วย
เออ เออ
จะได้ใคร
นี่คือมันจะเป็นปมยังไงอะไรยังไงครับ
เนี่ยครับปมก้อนใหญ่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับ
<laughs> ครับ
หลังจากที่ทุกคนก็เห็นแบบ
ครับ
teaser ของตอนที่หกมาเนาะ
อืม ครับอืม
อ่า
ก็แบบมีคนแบบไม่พอใจที่คนอื่นเขามี soulmate อ่ะ
เออไม่ไม่มีอะไร
เออ เออเออเออ
ไปละ
ครับ
ก็คือฉากแบบจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะแบบเอออยากอยากเห็นกันว่ามันจะมีเพิ่ม
ก็ประมาณนั้นครับ อุ้ย
ก็ได้เห็นกันมากขึ้นอยู่แล้วครับผม
อะไร
อ๋อใช่ใช่
ฉากฟินๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าเหมือนตอนก่อนหน้านี้หมอพัดกับแสงใต้ก็เพิ่งรู้จักกันใช่ไหมครับเพราะว่าได้รู้จักกันมามากขึ้นเนี่ยก็น่าจะมีอะไรให้คนติดตามกันมากขึ้นครับ
อ่า
ใช
อืมค่รับผม
อาจอาจจะอาจจะไม่ได้ shot feel เหมือนครั้งสองครั้งก่อนหน้านี้ที่ที่ที่มีในซีรีส์
เออ
ครับ
ใช่ครับได้อาจจะได้เห็นแบบเต็มเต็มแหมมาทางผมเลยนะ
อืม
ไม่ก็พี่เขาบอก
อ๋อ
อ่าครับ
พี่ spoil แล้ว
ใช่อาจจะได้เห็นเต็มเต็มมากขึ้น หรืออาจจะไม่ได้เห็นก็ได้ อันนี้
ครับ
อ่
เอ๊ะ
ไม่ spoil ไม่
า
ไม่
ก็ไม่
spoil
spoil ก็ได้อ่า
spoil ให้ติดตามกันดู
ที่เสือหน่อยอาจจะแบบเออมี spoil พี่หน่อยว่ามันยังไงครับฉากแบบจิ้นฟินลูก
spoil
อันนี้ผมได้ดูมาผมบอกเลยว่าแบบ ทุกคนต้องนั่งตัวเกร็งกันแน่นอน อี พี เนี้ยผมบอกเลย
ทำไมฮะ
หนาวไงแอร์ในโรง
อ๋อหนาวมันมันร้อน
หนาว
อันนั้นมันขนลุก
มันหนาว
มันพูดได้เหรอพี่จี้
มันเล่น
เฮ้ย
<laughs>
ครับ
อ่ะคอปเตอร์ยังไงลูกเรามีไหมจากไปว่า
ครับ อ๋อ spoil เหรอครับ
spoil เราชอบหลุดไง
อืมอ้าวอ้าว
<laughs> ตาตามาแล้ว
สังงั้น ก็อืมก็ใช้คำว่าฝนมันจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆดีกว่าครับ
อ่
อ่า
เออใช่แต่
า
spoil แล้วครับอันนี้ spoil ละ
ครับ
อาจจะมีพายุใหญ่เข้าก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ ใช่ ครับ
อืม
คือการันตี อี พี ที่เหลือก็คือจัดเต็มสนุกแน่นอนสำหรับลา
จัดเต็มแน่นอน
ใช่ครับผม
ปุยเนาะ
ครับผม
กราฟพุ่ง
ครับ
ใช่ครับ
แบบว่าปื๊ดขึ้นไปเลย
อ่า
อุ้ยสายสายเอาไม่มีสายนี่
จาก
เอา
ครับ
จากจากความสำเร็จจะมีจัด fan meet ด้วยหรือลูกมี plan ไว้ไหมหรืออะไรไงเท่าที่เราทราบไหืมครับ
อ ม มีมีทางทางผู้จัดก็มี
โอ้
plan plan ได้ได้พูดถึง
จ้ะ
plan ในอนาคตไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าเรื่อง
อืม
อี พี Final อี พี หรือว่ากิจกรรมในอนาคตก็อยากให้รอติดตามทาง Official ของลาปุยแล้วกันว่า
อืม
รายละเอียดงานจะเป็นยังไง
ใช
ใช่ครับ
ที่ไหนเมื่อไห่ร่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อ่ะจะมีอะไรเสริมไหมแฟนมง fan meet เราจะได้เห็นกันตอนไหนลักษณะเป็นยังไงหรือเดินไปมีต่างประเทศด้วยอะไรอย่างนี้ครับถึงขั้นนั้นไหมครับว่าแฟนอินเตอร์เราก็มี
อัน
อืม
เยอะ
ก็
จริงๆจริง
ยังยังคุยกัน
รอ
ยังยังคุยกัน
ไม่ได้แบบยังไม่ได้ข้อสรุปขนาดนั้นที่จะพอมาบอกได้
ใช่ครับแต่ว่า ตอนนี้ก็มีคุยคุยกันไว้อยู่ว่า Final อี พี เนี่ยอาจจะมีทางจัดในโรงอีกครั้งหนึ่ง
ใช
ก็
่
ลง อี พี หนึ่งก็ย่อมเยา อี พี เจ็ดก็ขึ้นมาหน่อยครับ
เอ่อ อี พีสุดท้ายอะ
ที่สุดท้าย
Final อี พี ก็คาดหวังว่าจะมีแฟนๆมากขึ้นครับผมแล้วก็อาจจะได้ไปต่างประเทศอะไรนี้ไหมก็เป็น
ใช่
future plan ที่เรายังไม่ได้ข้อสรุปขนาดนั้นครับผม
อ่ะ
ครับ
ครับผม
อันนี้ อี พี พิเศษหลังจากจบ อี พี สิบสอง อี พี ไปแล้ว มันจะมีทำเพิ่มอะไรไหมหลายคนอาจจะเรียกร้องอยากเห็นเพิ่มอีกสักหนึ่งถึงสอง อี พี อะไรอย่างเงี้ยลูกมันพอจะมีโอกาสไหมเสือ
มีไหม
มีไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแบบไปถามพี่ๆผู้จัดกันอีกทีหนึ่ง
มีไหม
ครับ
ว่าบอกได้หรือเปล่า เอ๊ะ
เอ้า
มันอาจจะยังพูดไม่ได้
บอกได้ไม่ได้คืออะไร
แต่แต่แต่มันเหมือนว่ามีแล้ว
ไม่ก็
อ่
นะ
หร
า
เอาเหรอ
อ
หรอครับ
ใช่
เผลอๆพี่เผลอๆพี่รู้จัก
พี่อาจจะรู้
เอาพี่รู้ก่อนผมอีก
รู้รู้ดีมากกว่าผมอีกครับ
มากกว่าพวกผม
ครับ
นี่เห็นมาแล้ว
อ่
อ๋อ
เออหรือหรือเราพอจะพูดได้ว่าเอออยากให้แบบแฟนๆเราติดตามจบ
า
อี พี สองไปแล้วจะมีแบบพิเศษหนึ่งสองสาม อี พี ให้แบบเออให้แบบได้ดูกันอีกอะไรอย่างเงี้ยลูก
อืม ก็
อืม ก็เห็นพี่ๆเขาพูดไว้อยู่
กล้าเออ
ก็จะเป็น
ก็กล้าพูดได้ว่าถ้ากระแสยังดีแบบนี้ต่อไปนะครับก็อาจจะมี
แต่ว่า
Special อี พี สักหนึ่งถึงสอง อี พี ให้ทุกคนได้ติดตามครับผม
ใช่
อืมครับ
ก็ฝากติดตามกันได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากแบบพ่อนอนแฟนคลับหน่อยครับเขาแบบ
ครับผม
support เรากับซีรีส์เรื่องนี้ครับอ่ะเริ่มที่ใครก่อนก็ได้คอปเตอร์หรือเดี๋ยวก่อนได้
ครับ
อ่ะอ๋อผมก็ได้ก็ก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับลาปุยฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับทางทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
เลย ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางไหนครับ
ทางไอฉีอีนะครับผมหรือว่า ไอ คิว ดอท คอม นะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็อยากให้ทุกคนมาดูลาปุยกันเยอะๆนะครับ
อืม
ผมก็มันสนุกจริงๆ อันเนี้ยพูดกี่รอบก็เลยต้องบอกว่ามันสนุกจริงๆ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆดูแล้วก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วย
ครับ ใช่ครับก็เรียกได้ว่าจะได้เห็นถึงความทุ่มเทของนักแสดงแล้วทีมงานในเรื่องนี้จริงๆครับผมเพราะว่า
ใช่
พวกเราเนี่ยก็ไม่ได้แสดงแค่หลายๆอย่างเราแสดงตั้งใจจริงๆกับเรื่องนี้ก็ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามกับความตั้งใจของพวกเราด้วยครับ
อืม
ได้ไหนครับ
อ่ะปิดจบละ
หมดแล้วหมดแล้ว
ปิดจบละ
ปิดจบให้สวยเลยลูก
ไม่รู้จะพูดอะไรละ
ครับก็
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับทุกๆการ
เออ
support พวกเราเลยนะครับผมพวกเราเอ่อคอยเข้าไปเช็ค feedback เข้าไปดู feedback ตลอดนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นลาปุยของพวกเราเป็นเพื่อนในทั้งยามทุกข์และทั้งยามทุกข์และยามสุขของทุกคน หรือว่ายามเหงาในช่วงฝนตกก็ตามนะครับ ขอบคุณที่พาให้ซีรีส์ของเราเป็นส่วนหนึ่งในทะในการทำให้ฤดูฝนครั้งนี้มันไม่เหงานะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอเค
ครับผม
จบสวยมากขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวลูก